สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ นี่เป็นฟอร์ดอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ คนละตัวกับเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ T 55ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ เมื่อกี้ตัว 75นะครับ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับตัวนี้ วิ่งผ่าน5ครับ จะไถปลูกมันครับ นี่น่าจะเป็นท่อเดิมๆครับ รถมาจากสงวนพงแท็กเตอร์ น่าจะขอนแก่นเนี่ยนะครับ น้ำพองนี่แหละ ผ่านหา ถ่าย YouTube เลยเด้อพอ ถ่ายผมถ่าย YouTube เลยเด้อ เสียผมนึกว่าเสียค่ำผมก็แลนผมเลยแลนตามมา
มันบ่อยู่
อ๋อครับ เอาโอเค
มาเฮ็ดอันใด
บอกผมพูนน้องไส้ผมพูนมันไถแล้ว
เอ๊ะพูดบ่
ไอ้ปุ๊ด
โอ
ผมไอ้ป๊อดค้รับ ไอ้ป๊อดลูกไส้ไง
โอ้จำบ่ได้หูจักอยู่
ลูกไส้ไงอาจารย์ค่ำ
หูจักอยู่แต่กี้บ่อ้วนเนาะ ก็เหลียวเบิ่งหน้าคุ้นๆอยู่
คนบูจักแม่นั่นแล้วผมยังบูจักผมนะ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าหูจักอยู่แต่บ่แน่ใจว่าแต่กี้บ่เป็นจังซี่นะ
นะครับ อันนั้นของรถเสียอินมั้ง รถเสียอินเขาจะไถหน้ามั้ง ครับ เสียพูดกลับบ้านนี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะไปธุระผมก็เลยมาถ่ายถ่าหน้าปั๊บยังมัน
เขาสิยกร่องแต่ว่าที่ไถมาแล้วก็ยกไปจังซี่นะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อ พี่ก็ปรับหางมันอยู่นะครับ ความสุขเล็กๆของเกษตรกรคนชอบรถนะครับ ได้ดูก็มีความสุข จะ เหมือนจะยกล่องปลูกมันนะ ต่อเนื่องครับ ขากลับ เสียงนุ่มดีจริงๆฟอร์ดนิวฮอลแลนด์เนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วงฉันจะเป็น อย่างไร <laughs> นิวฮอลแลนด์ กลับครับ กลับรถ รถมันเหมือนจะดับๆอะนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตร จะนำ ข้อมูลเหล่านี้สู่จอของท่านนะครับ ขอบคุณครับ